จริงๆ กินหญ้าน่ะ เดี๋ยวก็ไฟช็อต อยู่ตรงไหนจะมุด ดูขี้ตา <coughs> อยู่ตรงไหนก็มุดเข้าไปหา ดึงยังกับวัวควายเลย ดึงกึดกึดกึด อร่อยไหม อร่อยไหม อุ้ย ขี้ตา เช็ดขี้ตาหน่อยไปเลย เอ้ย หญ้าจะหมดไปเพราะพี่กิน โอ้ อย่างแซ่บอะ โอ้ อย่างแซ่บอะ ดึงกึดกึดกึดเลย โอ้ เสียงดึงหญ้า อร่อยไหม ตัวกินหญ้า ไอ้ตัวกินหญ้า ไอ้ดำ มาดูขี้ตาเขาดูก่อน เช็ดขี้ตาก่อนดู เนี่ย อันน่ะ ป๊าด กินแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยนะ ตั้งหน้าตั้งตาดึงกินบักอย่างคัก แม่งแกชอบกินหญ้าขนาดนั้นเลยนะ ฮะ อ้าว พ่อมาเลิกกินเลย พ่อมา พ่อมาเลิกกินเลยนะ พ่อมาเลิกกินหญ้าเลยนะ อร่อยไหม อร่อยไหม กินหญ้า อร่อยไหม อร่อย โอ้ อร่อยจริง อร่อยครับ เช็ดขี้ตาหน่อยครับ พี่ครับ พี่ครับ เช็ดขี้ตาหน่อยครับ ขี้ตาพี่หลายครับ ไป เข้าบ้าน <coughs> เข้าบ้านดีกว่า มาเร็ว เข้าบ้านดีกว่า แน่ เดินแซงแยะ เดินแซงแยะ ไม่ได้ให้แซงเข้าบ้าน ไป ไปนาก็พอไป จ้ะ วิ่งไปนาจ้ะ ที่นามีหญ้าอย่างหลาย อันน่ะ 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 ที่ไม่ให้กระโดดละโดด ไอ้ดำ ดำอ้วน อ้วนดำ ไปไหนอีกอะ เช็ดขี้ตาออกก่อน อันดับแรกขี้ตาก้อนโคตรใหญ่เลย อันนี้ พ่อเหยียบเอาเด้อน่ะ พ่อเหยียบดังเอาเด้อน่ะ หั่น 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 พ่อขี้เหยียบเด้อ กินหญ้าในบ้านต่อ ตามพ่อไปดีกว่า ตามพ่อไป ไป หาว หาว ดำครับ นั่งดีกว่า